สวัสดีค่ะไมโลนะคะ มาดูร้านนโรดกันค่ะ ฝูงรอกตกปลาค่ะโคตรเยอะเลยค่ะโอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้ ของแต่งรอกเพียบเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เปิดให้ดูทั้งวันเลยนะเนี่ย อุปกรณ์ปลายสายค่ะโอ้สายนี้ยกโรงงานมาไว้ที่นี่เลยนะเนี่ย นี่ก็อุปกรณ์ปลายสายอีกแล้วอุ้ยสายพี่ ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ดีนะโลด accessory ค่ะ เฮ้ยมีกี่ซอยกันเนี่ย micro jig กับกบค่ะ นี่ก็แน่นซอยเลยค่ะ เหยื่อปลอมเพียบเลย นี่ก็อีกซอยหนึ่ง อุ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย โอ้ยชักเริ่มเหนื่อยแล้ว ฝูงคันเบ็ดค่ะ มีให้เลือกเยอะมาก ตกปลาหน้าดินนะ ต้องมาตรงนี้เลย อุปกรณ์ปลายสายงานหน้าดินก็มีนะคะ ชอบสีทุ่นร้านนี้มากเลย สดใส งานจิกงานทะเล ด้านนี้นะคะ ออกญี่ปุ่นจัดรายการเพียบเลย นี่เป็นส่วนที่นโรดต่อเติมใหม่นะคะ ใหญ่มาก อุปกรณ์ชิงหลิวค่ะ อุ้ยทั้งร่มทั้งกระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลย งานตกกุ้งงานชิงหลิวเนี่ย มาที่นี่มีเยอะเลยงานหลิวค่ะเสื้อผ้าหน้าผมก็มีนะคะ นี่ก็เปิดทั้งวันค่ะ หนูเองหนูเองหนูเอง เอาไปตักปลากันค่ะ ลูกค้ามาจากด้านหน้าถนนจอดรถด้านหน้าได้เลยนะคะ นี่เลย ของมือสองของเทพก็มีนะคะหุยของดีๆทั้งนั้นเลย เหนื่อย